ขึ้นมาทำไม เห็ดขึ้นมาทีละน้อยนี่ไม่ได้พอแกงนะนี่ เนาะ ขึ้นมาดอกน้อยๆ แล้วมันเนี่ย บ่พอแกงดอกนี่ แบบเขาจะขึ้นแบบนี้ทุกวันน่ะนะ แต่ว่าไม่เยอะนะ ขึ้นวันละสองดอกสามดอกอะไรเงี้ย แต่ฉันก็เก็บไปนู่น เก็บไปปล่อยในป่าตรงหน้าบ้านนั่น ให้มันเกิดตรงหน้าบ้านนั่นเนาะ มาเดินหาดูเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้ง โอ้ย พุ้น โอ้ย หยัง พุ้นน่ะ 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 มีแต่ดอกน้อยๆ พี่น้อง ตะเปาะตะแปะ เอ้า โอ้ย โอ้ย พุ้น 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 พุ้นนะ เหมือนกำลังจะเกิดก็มีนะ นี่ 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 ดอกน้อยมากเลย นี่ดอกหนึ่ง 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 โอ้ย สองดอก เอ้า นี่เด้ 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 โอ้ย หักแล้วบ่ บ่ยังบ่หัก ยัง ยุง ฮ่า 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 ตบหน้าเจ้าของ เบิ่งพี่น้อง เห็ดผึ้ง มันก็มีแค่นี้พี่น้อง มันเกิดวันละสามสี่ดอก บางทีก็ แต่วันนี้กี่ดอก ว้า ขอส้นหักซ้ำ นี่ หนึ่ง สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก นะ หนึ่ง หกดอกพี่น้อง เจ็ดดอกกับดอกเมื่อกี้ เห็นไหม วันนี้มีเจ็ดดอก ใช่ไหม อ่ะ แปดดอก นี่ไงดอกหนึ่ง โอ้ย มาหน่อยกับเนี่ย ว้าย กำลังหน่อยๆ อยู่ มีอยู่แปดดอกพี่น้อง ปัดโธ่ เห็ดมีอยู่แปดดอก ตะเงิดเถอะวะ เกิดมาอีกนี่เป็นหยัง เกิดมาหน่อยมาสิพอแกง แปดดอกหนึ่งนะ เดินไปเดินมา ไม่ใช่หรอก ถ้าหาเจอแล้วฉันจะเอาไปปล่อยหน้าบ้านไง ไปปล่อยป่าหน้าบ้านอ่ะ ที่มันเป็น อุ๊ย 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 อันนี้ดอกหนึ่งนะ นะ แดงๆ เนี่ยมันต้องใช่แน่ๆ เลย นี่ อ้าว อีหลีพุ้นน่ะ ว้าว แปดดอกแล้ว ห้อย ถ้าเดินดูจริงๆ มันอาจจะมีเยอะอยู่นะนี่ ไผก็สิมาอันจอบซองเขาแท้เนาะพี่น้องเนาะ โพดโพดอกเว้ย บักโม่บักโก เบิ่งเอาอันนี้คล้องไว้ก่อน บักแก๊กมันสิมาเหยียบ ถึงไม่กินไงหมามันเดินตรงนี้ เราก็จะเอาไปปล่อยหน้าบ้านนู่นน่ะ มันงามอยู่เด้พี่น้องพุ้นน่ะ ได้แปดดอก สรุปแล้ววันนี้ได้แปดดอก เราจะเก็บไปด้านหน้าโน้น เอาเก็บไปปลูกด้านหน้า หน้าบ้าน ทั้งหมดแปดดอก เท่าที่หาดูนะ เท่าไอ้ที่ไม่เห็นอีกอะ เราหาเจอแค่นี้นะ แปดดอก มาดูตัวนี้นะ มีไหม มันก็เดินคือกัน มันมีบ่หม่องนี้ มันเป็นต้นพืชต้นมอดอีหยัง นี่นะ เบิ่งนะ มืดครึ้มๆ อยู่เฮือนเพิ่นก็เลย บ่เห็นอีหยัง แปดดอก สรุปแล้วได้เห็ดแปดดอก เห็ดแดงแปดดอก เห็ดผึ้งแดงมีแปดดอกค่ะ ถือเข้าป่าดีหลายแล้วว่า อันโทรศัพท์ข่อยตกแตกอีกแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่นี่ว่า เจ้าคือใช้โทรศัพท์เปลืองแท้ อันแตกตลอดเด้ บ่แม่นปัญหาอื่นเด้ มีแต่โทรศัพท์แตก เกิดจากหยังวะติ ข่อยนอนทับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยนะ จะแอบ จะไม่ใช่แอบหรอก ดู ข่อยจะดูไอ้นี่น่ะ ข่อยสิเบิ่งยูทูบยามมื้อคืนน่ะนะพี่น้อง เพราะที่นี่อันข่อยสิหลับไม่รู้ตัวเนาะ แบบหลับคาโทรศัพท์ไปเลยจังซี้นะพี่น้อง แล้วเราก็จะนอนหลับ หลับแล้วก็ไปนอนทับ ทีนี้มันก็จะร่วงมือเราใช่ไหม สี่เครื่องแล้วพี่น้อง เป็นแนวนี้บ่ จนพ่อใหญ่ โอ้ย บ่อยากซื้อให้แล้วเด้อ เฮ็ดบ่รักษา มันบ่แม่นรักษาเนาะ ข้อยเบิ่งแล้วข้อยก็นอน แบบว่ามันกำหนดตัวเองไม่ได้นะ บอกว่า เออ เดี๋ยวจะอันนี้จบก็จะนอน มันก็ไม่จบ บางทีก็นอนค้างไว้ บางทีแบบอยู่หน้าฟีด ไปส่องไลฟ์ผู้ใดจั่งซี้ บ่ได้ส่องดอก แบบว่ามันอยู่ระหว่างหน้าฟีดนะ จนหลับคา จนเขาออกลง <laughs> บางครั้งนะ ไปกดไอ้นั่นน่ะ แต่ไม่ใช่ของคนไทยหรอก เคยนะ จะพูดให้ฟัง ไม่รู้ของคนไทยหรือเปล่านะ ไอ้ไปกดบางครั้งก็กดไลค์ บางครั้งบางครั้งเราก็มือเราก็ไปโดนไอ้นั่นน่ะ โดนกดอะไรวะ กดไม่ถูกใจน่ะ มึงเนี่ย ตื่นขึ้นมา เฮ้ย ฉันดูอะไรบ้าง แต่ต้องเช็คนะ ข้อยตื่น ข้อยสิเช็คเบิ่งว่า ฉันทำอะไรไปเมื่อคืนนี่เนาะ ฉันดูอะไรไปเงี้ย ก็จะไล่ดูกลับหลัง เพราะว่าเราจะลบ ไอ้ เขาเรียกอะไร เราจะมาลบไอ้ข้อความที่เราดูแล้วน่ะ เออ วิดีโอที่เราดูแล้วกลางคืนน่ะนะ เราก็จะดูไป แล้วก็ไปเจอทีเนี้ย โอ้ แล้วก็ตรวจเข้าไป กดแล้วก็กดเข้าไปดูนะว่าเราทำอะไรหรือเปล่า หรือว่าอันนี้เป็นเพื่อนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางทีไปเจอ อุ๊ย ทำไมฉันกดไอ้ไม่ถูกใจแล้วว่าซั่น โอ้ ไปแก้ให้เขาบางครั้ง เงือดไหล มันแบบว่ามือเรานะ บางครั้งก็กดแบบ ไม่ใช่สั่งของหรอก ไปกดแบบตกลงอะไรมั่วซั่วเลยนะพี่น้อง พ่อใหญ่ย้านแต่อันนี้ล่ะ กลัวเธอจะไปกดมั่วซั่วนะวะ ไปกดปฏิทินอันตรายเด้มือเจ้า <coughs> ไปกดจิ้มจิ้มไปตัวทีแบบว่ามือเรามันเผลอไป แจ๊จอร์จมานี่ลูก จอร์จ จอร์จมานี่ลูกเร็ว จอร์จ ไม่เข้าลูก ไม่เข้า มานี่เร็ว มาหาแม่เร็ว มานี่ มานี่ลูกมา หาแม่เร็วๆ เร็วๆ